สวัสดีครับ ช่อง DIY by ช่างเบนนะครับ วันนี้ช่างเบนจะมา เสนอวิธีการซ่อมและเทคนิคการ test นะครับ ตู้เย็น LG นะครับ ที่เป็น LG inverter 2 ประตูนะครับ เป็นระบบ inverter แล้วเนาะแล้วหน้าตาบอร์ดมันจะประมาณเนี้ย เนี่ยมันจะมีภาค IC ที่ไปขับ คอมอินเวอร์เตอร์ตรงนี้เนาะแล้วก็นี้ก็แยกส่วนออกมาเป็นวงจรควบคุม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์ ไปเลี้ยงฮีเตอร์ระบบละลายน้ำแข็งนะครับ อาการของลูกค้าคนนี้ก็คือ บอกว่า ตู้เย็น เย็นบนไม่เย็นล่างนะครับ ก็ดูจากอาการแล้วก็ มดมันเข้าบอร์ดนะครับ ก็มาดูข้างหลัง นี่นะครับ ข้างหลังก็มดได้ทำการแทะขาพวก บายปิ้นอะไรพวกนี้ไม่ไหม้อย่างเงี้ยครับ ก็ทำการต่อนะครับ ต่อให้เรียบร้อย แล้วคราวนี้ มันมีปัญหาอยู่ว่า เราจะรู้ได้ไงว่าระบบละลายน้ำแข็งมันทำงาน ปกติแล้ว เพราะว่าเราก็ไม่ได้นั่งดูมันตลอดนะครับ เพราะว่า บอร์ดพวกนี้มันจะทำงานแบบทำงาน8 ชั่วโมง แล้วก็ละลายน้ำแข็งครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่มีเวลามานั่งดูเฮ้ยมันละลายหรือไม่ละลายอะไรนะครับเรามาวัดไฟตอนนั้นมันก็เราไม่รู้ใช่ไหม แต่บอร์ดของ LG เนี่ย มันจะมีวิธีการ test คือถ้าเรากดตุ่มเนี้ย test หนึ่งเนี่ย ถ้ากดตุ่มที่หนึ่งตึ๊กมันจะเป็นว่า ภาคตัวนี้ ภาคอินเวอร์เตอร์จะทำงานคอมเพรสเซอร์จะทำงาน พอกดอีกทีปุ๊บ รีเลย์ตัวนี้จะทำงานก็คือฮีเตอร์จะทำงาน เราก็จะรู้คร่าวๆแล้วว่า ฮีเตอร์มันทำงานได้ไหม ใช่ไหมตัวนี้ทำงานได้ไหมแล้วก็ เซนเซอร์มันปกติหรือเปล่า เซนเซอร์มันจะมี3ตัวนะครับ ถ้าไปดูในวงจรเนาะมันจะมี อันนี้เขาจะเขียนว่า RT sensor R sensor แล้วก็ D sensor นะครับ ซึ่งตัวสำคัญของเราก็คือตัวนี้ D sensor นะครับ ผมได้ทำการต่อ R หลอกไว้ ซึ่งถ้าปกติบางคลิปบางคนเขาก็จะใช้ ตัวแรกเนี่ย 5K ตัวที่2 10K ตัวที่3 10K ซึ่งถ้าตัวที่3เนี่ย D sensor D sensor คือเซนเซอร์ที่อยู่ใน ช่องน้ำแข็ง ช่องของ ช่องฟิตใช่ไหมช่องฟิตตัวทำความเย็น D sensor ถ้าเราไปใส่ 10K เนี่ย มันจะไม่ยอม สั่งตัวนี้นะครับ สั่งรีเลย์ตัวนี้ที่จะทำให้เรารู้ว่าฮีเตอร์ทำงานหรือไม่ทำงาน ถ้าเรารับวัดไฟตรงนี้นะ เนี่ยวัดไฟตรงเนี้ยมันจะเป็นไฟ 220 ไปหาตัวฮีเตอร์ ซึ่งถ้าเราใส่ตัวนี้เป็น 10K เนี่ย วงจรจะไม่ทำงานนะครับ ซึ่งมันต้องหลอกมันเป็น 50K ขึ้นไป 50 60 ได้ เนี่ย ผมใส่ไว้ 60K มันถึงทำงาน แต่ถ้าเราไม่ใส่อย่างเงี้ย เราไปเสียบสายมัน เสียบสายปกตินะ แล้วเรากด test เลย test ที่1 test ที่2 test ที่2มันไม่ทำงานนะ เราก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันทำงานหรือไม่ทำงานในตัวรีเลย์ตัวเนี้ย เราก็จะงงเอง เอ๊ะ บอร์ดเสียหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ผมก็งงเหมือนกัน ผมทำตัวนี้เสร็จผมก็ เอ๊ะ ลองเปลี่ยนนี่ที่ลองเหมือนกัน มันไม่ทำงาน ผมก็เลย เออ นั่นก็ปล่อยไว้ แล้วก็ไปทำอะไรสักพักหนึ่งก็คือเครื่องมันก็ทำงานแล้ว คอมเดินตื้อๆๆไปเย็น เย็นสักพักหนึ่งแล้ว ครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงได้ ผมก็เรามากด test ตอนนั้นเลย test 1ปุ๊บ test 2ปุ๊บ test 2มันทำงานนะครับ test 2ทำงานก็คือ ตัวรีเลย์ตัวนี้ทำงานแต๊กแล้วก็มีการกินกระแส ถ้าเอาคลิปแอมวัดไว้มันก็จะกินกระแส ก็คือฮีเตอร์ทำงาน ผมก็เลยถ้างั้นเราจะหลอกมันยังไงผมก็ไปวัด D sensor ตอนนั้นเลยว่ามันได้กี่ K ซึ่งมันได้อยู่ประมาณ 60-70K ผมก็เลยรู้แล้ว ถ้าเราอยากจะหลอกมันเราจะต้องทำตัวนี้ให้ได้ 50-60K ซึ่งตอนนี้เซนเซอร์ D sensor มันปกติแล้ว เพราะว่ามัน ทำงานได้ มันยืดค่าได้จาก 10K ยืดค่าเป็น 50-60K เราก็เลยไม่ต้องไป สันนิษฐานว่าเซนเซอร์เสียไหม ก็คือปกติ แล้วก็ตัวนี้ต้องได้ประมาณ 50-60K ตัวนี้ถึงจะทำงานฮีเตอร์ถึงจะทำงาน ผมก็เลยเอามาเปลี่ยนจากค่าตัวนี้จาก 10K ให้เป็น 50K 60K ก็จะสามารถกด test ได้เลย กด test ที่ 1 คือ test คอม กด test ครั้งที่ 2 คือ test รีเลย์ละลายน้ำแข็งฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาต่อให้ดูโดยที่เราไม่ต้องไปต่อที่ ตู้เย็นจริงๆ เราจะต่อตรงนี้ให้เห็นภาพกันนะครับ ของผมจะมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ นี่ phase tester นะครับ ก็หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ทั่วไปนะครับ ผมก็จะเอามาใส่ ที่หัว ของหัวคอมนะครับ สายที่ไปหัวคอมมันก็ต่อไปเลยนะครับ เพราะมันไม่ได้บอกว่าเป็น U เป็น V W อะไรนะครับ เราก็ต่อไปเลย แต่อย่าให้มัน ช็อตถึงกันเป็นใช้ได้นะครับ ก็จะดูสถานะของ หลอดไฟ3ดวงนี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่ผมก็ดูแล้วแหละมันติดไม่ครบ3ดวงหรอกมันติดแค่2ดวงแต่ก็ใช้ได้นะครับ บางเครื่องมันก็จะติด หมดเลย แต่ไอ้เครื่องเนี้ยมันติดแค่2ดวงนะครับ ดวงหนึ่งมันจะดับ แต่ถามว่าใช้ได้มันใช้ได้นะครับถ้าไปต่อของจริงแล้วมันใช้ได้ก็ถือว่า ผ่านนะครับเพราะเครื่องนี้มันก็ไม่ได้ 100% นะครับการเทสมันก็คร่าวๆเหมือนกัน ผมจะวางอย่างนี้เนาะจะได้เห็นทั่ว อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ไม่ต้องวัดไฟนะครับผมจะเอาหลอดไฟ มาจ้ำขานี้กับขานี้นะครับขา N กับขา F default เนี่ยครับก็คือขาฮีเตอร์นั่นเอง เพื่อที่จะได้เห็นว่า ไฟมันออกมาแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้อง วัดมิเตอร์นะครับ นะ ก็จะมีหลอดไฟ อีกหนึ่งดวงครับ ไว้ตรงนี้ถ้าเห็นแสงก็คือติดนะ เราก็จะทำการเสียบไฟนะครับเสียบปลั๊กไฟ อันนี้ผมไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มีอะไรนะผมหลอกไว้ ตัวบน 5K ตัวที่2 10K ตัวที่3 60K นะครับ3ตัวนี้ฮะมันเป็นคู่ของมัน แล้วอันนี้หลอดไฟแสดงสถานะถ้าติดก็แสดงว่าฮีเตอร์ทำงาน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น phase tester ก็คีบไว้ถ้าติด ถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่าทำงานเหมือนกันครับมันหลอดไฟติดมันแล้วมันจะบวกมี เสียงความถี่สูงด้วยนะ ทำการเสียบไฟนะครับ มันจะติดก่อนแล้วมันก็จะดับ เห็นไหมมันดับปุ๊บ อันนี้เป็นสภาวะปกติของมันนะ แบบที่เราไม่ต้องกด test นะ แต่ถ้าเราจะ test เลยแต่เงี้ยคอมมันยังไม่ทำงานใช่ไหมคอมมันยังไม่ติดเราต้องรอประมาณ ที่เคยทำก็คือประมาณสัก เนี่ยติดแล้ว อยู่มาแล้ว เนี่ยประมาณนาทีนึง เห็นไหมครับมันก็ติดแต่มันติด เนี่ยมันติดแค่2ดวง เนี่ยแสดงว่าตอนเนี้ยคอมทำงานแล้วนะแต่คราวเนี้ยเราอยากจะ test ตัวฮีเตอร์ว่าจะละลายน้ำแข็งหรือเปล่าเราก็กด1ครั้งก่อน ปึ๊บ หลอด LED กระพริบนะแล้วกดอีกครั้งนึง นี่ ก็คือตอนนี้ฮีเตอร์ทำงานแล้ว แล้วก็คอมดับแล้วเห็นไหม คอมดับแล้ว อยู่ในสถานะ test นะครับ test ฮีเตอร์หลอด LED ตัวนี้ก็จะกระพริบ เนี่ยกระพริบ ติด ดับ ติด ดับ อันนี้ก็คือ test กดครั้งที่2ครั้งแรก test คอม ครั้งที่2คอมดับ test ฮีเตอร์ฮีเตอร์ทำงานเห็นไหมตอนนี้ฮีเตอร์ทำงานแล้ว กดอีกทีเป็นสภาวะปกติ เห็นไหมมันจะกระพริบเร็วขึ้น ตึ๊ดตึ๊ดอันนี้สภาวะปกติก็คือดับหมดแล้ว คราวนี้ก็ต้องรอแล้วว่าเครื่องมันจะทำงาน กี่นาทีใช่ป่ะ แต่ถ้าเราไม่รอ เรากด test เลย กดหนึ่งครั้ง ตึ๊ก รอ มันจะดังแต๊ก มาแล้ว ฟังดีๆนะ ฟังเสียงดีๆ มันมีเสียงวีด เสียงวีดคือคอมเพรสเซอร์มันทำงาน ก็คือมันมีความถี่เข้าไปหาคอมนะแต่มันติดแค่2ดวงนะ V กับ W หรือว่า U กับ V หรือ U กับ W แล้วแต่ให้เราจะคีบ แต่มันติด2ดวงก็ถือว่าปกติแล้วใช้ได้ test กดปุ่ม test ครั้งที่2เป็นการ test ฮีเตอร์ เห็นไหมไฟสว่างนะ ไฟสว่างแล้ว ฮีเตอร์ทำงาน เดี๋ยวคอมจะดับ คอมดับ การ test อะถ้ากดตุ่มแรกอะ คอมติดแล้วพัดลมในช่องฟิตก็จะติดด้วยนะ ถ้ากดครั้งที่2ปุ๊บ คอมดับ พัดลมก็ดับด้วย แล้วก็ฮีเตอร์จะติดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ test แบบที่เราไม่ต้องเสียบ หัวคอมกับเสียบเซ็นเซอร์นะ สมมุติเรา มีบอร์ดอย่างเดียว ลูกค้าให้เราเอาบอร์ดมาซ่อม เราก็มีวิธีการ test อย่างนี้ก็ ถือว่าถ้า test อย่างนี้ผ่านก็ถือว่าเอาไปใส่ ตู้เย็นแล้วก็น่าจะติดถ้าเซ็นเซอร์เขาปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ ช่างนะครับ ช่างมือเก่ามือใหม่ หรือว่าผู้ที่สนใจด้านงานซ่อมเพิ่งศึกษานะครับ ก็ ซ่อม พวกคอมตู้เย็นอินเวอร์เตอร์เนี่ย มันก็ต้องมีอุปกรณ์เพิ่มมาอีกสักหน่อยนึง แต่ผมยังไม่มี scope เลยนะ ผมก็มีแค่มิเตอร์แล้วก็เนี่ยตัวเนี้ย test อะไรเนี่ย phase tester นะครับ เนี่ย ลาซาด้าก็ตัว200-300มั้งจำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าซ่อม บอร์ด LG รุ่นประมาณนี้หน้าตาอย่างนี้ก็ ต่ออย่างเงี้ยนะ R 5K 10K 60K นะเราจะได้ test ทั้งคอม test ทั้งฮีเตอร์ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง DIY by ช่างเบนซ์เพื่อให้ช่างเบนซ์มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ